บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทังวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสถิโหนตุชยังวิรคังอมตังปณิตังยัตถคชาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวณยีสุจิงสมาธิมนันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุขตัสสะสวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิทัมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทัพเพนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอะมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงคัจฉมนา พุชฌมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภุสมิงเตขินพิชาอรุณหิฉันทานิพันติธีรายถะ ยัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหะเวชิตังสยโยยายยังอิตราปชาอัตตทันตสะปุสสะนิจัง สัญญาตจริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมโรสหพมนาจิตตังอปจิตตังกยิราตถารุปัสสะชตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตบุตรสูตรภาษาตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมารัมปรยมาอิติกริยามาปิตกสัมปเทนะมาตะเกเหตุมานายะเหนะมาอากาลิปะวิวิลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาพพรูปตยามาสมโนโนครุยถาตุเมเหอันตราวะชินยถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคลิตาอิเมธรรมาสมตาสมทินาอหิตยาทุกขายสวัตันติ อัฏฐตุเมเหวัชชะเหยถะยถาตุมเหอัตนาวะชินยถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมตาสมทินาหิตายะสุขายะสวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมมัชชะวิหารยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปริยสูตร อุปริยติชีวตปามยุงชโลปนิตัสสะนัสสิจตนาเอตังพยังมารานิเปขามโนปุญญานิกยรัถะสุขาวหานิอุปริยติชีวิตมปามยังชโลปนิตัสสะนัสสันติตนาเอตังพยังมารานิเปขามโนกุโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทะกายนะสัญญโมวจยะอุทะเจตสาตังกัสสะเปตัสสะสุขโหติ ยังชีวมโนปกโรปุญญัง ปกโรติบุญญังธัมโมหเวรคันติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงคัจฉันติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพินติทุเขสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพินติทุเขสมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพินติทุเขสมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกฐานะเมเกทุติยังอหุลกิกาเอตาเอตทัญญยะเมทวีตังคันเหยะอปัณณกังหหุงเวสรนังยติปภาตติวันานิจะอารัมมรุขจยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขามุจติโยจะพุทธจะธรรมจะสังฆจะสรนังคโตยตาลิอริยสัจจนิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทางทุกขสัจจะอติกมังอริยจะอติคิกังทุกขูปัสสมะคมินังเนตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขามุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตะอติตังนวคมยมะ นานะคมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตถติตัมปะหินันตังอปัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอารมณ์ไปแล้วและสิ่งที่ไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังอัฏฐอัฏฐวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทะมนุภูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจจะมัตตปังโชโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมเหสีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารมาตปิงอโหรัตตมันตันทิตังตังเวภัททกรตติสันโตอจิคเตมุนิติพระผู้มีสุขสงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ไม่มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพีณหปัจเจเวคขณปาฐะชราธัมโมหิชราอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปหินานาภโววินาภโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะ โสกัมมหิกัมมะทยโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปริสรโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่ติดตามมีกรรมเป็นที่อาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโทวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอมหิอภินหังปัจจเวคขจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจันทุกขาภยปตาจันนิพยาโสกปตาจนิสุกาโหนตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะอมหิหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพปสิ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะลักขันพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานคาถาหันธรรมยังปฏิฐานคาถาโยพนมเสยาเทวตาสันติวิหารวสินี ทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสติงกโรนเตทะวิหามันทะเล เถรา จะ มัชฌา นวกา จะ ภิกขโว สารามิกา ทานะปติ อุปาสกา คามา จะ เทสา นิคามา จะ อิสรา สัปปานะภูตา สุขิตา ภวันตุเต ชลาวุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปติกา นิยานิกังธรรมวรัง ปริจจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสัตตังธัมโม ธัมมัทธารา จะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคันตุสัพธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปปุนิยามะธัมเมอริยปวิทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปริฐานคาถา หันธรรมยังปริฐานคาถาโยพนามเส ปุญญสิทธานิกตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภคิโนโหตุ สตานันตปะมานกา เยปิยาคุณวันตจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐามัญจทิยะ เมจาปิยะทิฏฐาวา อัญเยมัจจตเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวกรา สังสารันตาภาวะภเวยตัญเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปัชนันติ เทวะเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปัญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสตตาสทาหนตุ อเวราสุขาชีวิโน ขิมปะทันจะปะปนตุ เตสุสาชิตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีอยู่อยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในภูมิสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงแจ้งแก่สัตว์ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจึงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้ง ปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ ขอผลวันนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนากับ ครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน